ครับสวัสดีครับมิตรรักแฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อน FC สุขุสุขุนครับผมบ่ว่าสิเป็นอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ไทยอยู่นอกและ FC สปป.ลาวครับผมสำบายดีมื้อนี้บ่าวนี้ได้มีโอกาสพาพี่น้องมาท่องเที่ยว อันบ่อบัวครับผมโอ้โหดอกใหญ่มากเลยครับผม ผมว่ามันแปลกตากว่าที่บ้านเรานะครับผมเป็นดอกบัวปุ้งครับผม ดอกบัวปุ้งแบบนี้ครับผม แต่ว่าลูกมันก็อร่อยนะนี่บ่าวนี้ชิมดูแล้วอร่อยมากเลยครับแต่มันเป็นดอกใหญ่มากดอกสีขาวดอกใหญ่อลักกักเลยครับผมนี่เป็นดอกบัวแบบนี้นะครับผมแซ่บเดี๋ยวบ่าวนี้ว่าจะเก็บไปกินอยู่เอาไว้ก่อนครับผมเดินพาพี่น้องพุ่นมันจะเดินเข้าไปข้างในได้นะครับเพราะว่าคนเกาหลีเขาก็มาถ่ายความงามเดี๋ยวบ่าวนี้จะลองเดินรอบๆไปฝั่งนู้นแล้วก็เข้าไปในนั้นครับผมแล้วก็จะพาเก็บบรรยากาศดอกไม้ที่ประเทศเกาหลีว่าช่วงนี้มันมีดอกอะไรบ้างครับผมฤดูนี้ดอกบัวก็กำลังออกครับผมกำลังสวยเลยครับผมเดี๋ยวบ่าวนี้ว่าจะถ่ายให้ดูครับผมผมว่ามันดอกใหญ่กว่าที่เมืองไทยเยอะเลยนะครับแต่ว่ามันลงไปไม่ได้ครับผมมันเป็นน้ำครับผมถ้าลงไปก็คงเปียกเนาะแต่ว่ามันดอกใหญ่มากเลยครับผมเอาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวบ่าวนี้จะเดินอ้อมๆไปฝั่งโน้นก่อนครับผมแล้วเราค่อยเข้าไปข้างในครับผมลุยกันเลย let's go นี่เป็นสวนดอกบัวที่ประเทศเกาหลีนะครับผมดอกใหญ่มากมากกำลังออกบานเลยครับผมเป็นสวนบัวด้วยดอกใหญ่มากเดี๋ยวซูมให้เบิ่งครับผมดอกใหญ่แปลกตาดีครับผมพูดอ๋อสวยงามมากเลยครับผมนี่ครับพี่น้องป๊อดดอกใหญ่มากเดี๋ยวบ่าวนี้จะพาเข้าไปข้างในครับผมมันมีทางเดินอยู่นะนู่นผมว่ามันแปลกตามากเลยนะดอกบัวบัวโป้งบ่บาดเนาะที่มันทำไมดอกใหญ่จังป๊อดพี่น้องดอกใหญ่ไหมครับผมดอกใหญ่สุดๆเลยดิคือนี่ซูมนะครับนี่ถ้าปกติมันก็ไม่ใหญ่หรอกเอ้าเออนี่กำลังออกดอกพวกที่กำลังออกดอกก็ยังมีนะนี่เยอะเลยแต่บ่าวนี้วันนี้จะไม่ได้พาชมแต่ดอกบัวนี้นะครับผมบ่าวนี้จะพาชมดอกไม้ที่เกิดเองตามธรรมชาติข้างถนนหนทางครับผมอุ้ยมันลงไปไม่ได้ครับเป็นน้ำนี่ดอกใหญ่มากเลยดูป๊าดมันใหญ่ใหญ่มากเลยนะครับผมนี่อู้นี่ลูกนี้ก็ถ้าเก็บไปกินก็ได้นะเดี๋ยวบ่าวนี้ว่าจะเก็บมาเก็บฝักนี่แหละอู้สวยงามเป็นทุ่งเลยนะนี่ทุ่งดอกใหญ่ด้วยนี่ดูดิดอกกำลังตูมกำลังเอาไปไหว้พระได้เลยครับนี่โอ้สวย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 คือฝั่งนี้มันต้องลงไปไม่ได้นะเดินอ้อมได้แค่นั้นนะครับผมเราต้องเดินเข้าไปข้างในเพื่อให้พี่น้องได้เห็นความงามครับผมเดี๋ยวบ่าวนี้จะหาโอกาสกบไหมพี่น้องนี่กบเต็มเนี่ยกบเยอะเลยเพื่อนดูเอ้า คือมันเดินอ้อมได้นะ แต่มันเข้าไปไม่ได้นะ เอาให้ดูใกล้ๆครับผม นู่น ดอกใหญ่มากเลย ดอกใหญ่สวยนี่ โอ้ งามไหมพี่น้อง สวยงามจริงๆครับผม พูดอะ ดอกใหญ่มาก ขาว สวย เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในครับผม บ่าวนิเก็บข้างนอกให้ดูก่อนครับผม มันไม่มีทางเดินนะ เดี๋ยวเราต้องเดินไปฝั่งนู้นนะครับผม เดี๋ยวพาเดินอ้อมไปสักรอบเนาะ โอ้โห สวยสวยสวย ดอกใหญ่มาก แล้วก็เป็นทุ่งกว้าง เต็มเลยพี่น้อง สาดสายตาดูดีๆครับผม เนี่ย สวยงามมาก ข้างๆก็เป็นดอกไม้อะไร เดี๋ยวเราจะเดินไปครับผม พอดีมีรถแมคโครมาทำงาน มันอาจจะเสียงดังครับผม สวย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  สวยงาม มันเดินไปได้อยู่นะ นี่ดอกมัน อยากให้รู้มันดอกใหญ่มากเลยอะ พูดอะ ดอกใหญ่สีขาวนะ ก็บานเต็มเลย ป๊าด พูดอะ สวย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  เอา บ่าวนิจะพยายามเก็บหลายๆดอก หลายๆดอกไม้หลายๆชนิดเนาะ มีโอกาสก็เราจะเก็บหมากบัวนี่แหละไปกิน แต่ไม่รู้ว่ามันแก่หรือยังนะเนี่ย นี่แก่แล้วนะนี่ แต่ลูกไม่ใหญ่นะ พอกินอยู่นะ เดี๋ยวเราค่อยๆไปเก็บข้างในครับผม อู้ สวยงาม เนี่ย สวยงาม สวยงาม ดอกใหญ่มาก เดี๋ยวไปเก็บข้างในอีกรอบหนึ่งครับผม แล้วก็มีดอกไม้พวกนี้ แจมครับ สีชมพู บ่าวนิเคยถ่ายแล้วแหละ แต่มันสวยนะ โอ้ พวกตากล้องใหญ่ปื๊ด ดอกนี้กำลังสวยเลยพี่น้อง ตูมกำลังงามเลย นี่ ตูมกำลังสวยเลยนี่ สวยงามมากเลยนะเนี่ย โอ้ เป็นดอกตูมนะ แต่ก็เยอะนะ มันทำไมต้นใหญ่ขนาดนี้ แปลก มันเป็นที่น้ำหรือว่าเป็นที่สายพันธุ์ก็ไม่รู้นะ นี่ครับผม ฝั่งนี้ก็เป็นดอกไม้สีชมพู สวยงามอยู่นะ อ๋อ ดูดิ หนักโอนต้นเลย นี่ ขนาดดอกทานตะวันบ่าวนิ มึงใบบัว ใบบัวก็ใบใหญ่มากเลยนะ ใบมัน ใบใหญ่มากเลยใบบัว โอ้ เอาไปทำห่อหมกปลาเนี่ยสุดยอดเลยเด้ครับ ใบใหญ่จริงๆนู่นนะ แล้วก็สวยมาก บรรยากาศดีดีพี่น้อง นี่ มีต้นดอกสีชมพูด้วยนะ อู้ ดูดิ มีดอกสีชมพูแจมด้วย เดี๋ยวบ่าวนิจะเดินอ้อมเข้าไปข้างในอีกครับผม อยากให้ดูบรรยากาศรอบๆ สุดยอดไปเลยครับผม นี่คือบ่าวนิมานำเสนอนะครับผม แต่ดอกไม้พวกนี้ก็เยอะนะ สีนี่ เราจะเดินเข้าไปข้างในครับผม ดูว่ามันดอกเยอะขนาดไหน โอ้ แต่น้ำบกว่ะ ไป โอ้ สวย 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 โอ้ มันมีสะพานนะ มีสะพานเดินเข้าไปอย่างนี้นะพี่น้อง นี่ เราจะไปสัมผัสใกล้ๆ เลยดิ นี่ ดูดิ สวยไหมพี่น้อง สวยไหม ดอกใหญ่มากเลยนะ เป็นทุ่งเลยนะ เป็นทุ่งเลย คือมันร่วงนะ แล้วเราจะเก็บหมากบัว ดอกไหนที่พอกิน โอ้ กำลังสวยเลย ตูมกำลังสวยเลย บรรยากาศนะ มันมีที่เดินเข้าไปนะ เขาทำสะพานเดินเข้าไปนะ เดินเข้าไปมาถ่ายวงถ่ายวิว หรือว่าถ่ายรูปนี่ก็สุดยอดไปเลยครับผม โอ้ ดูดิ โอ้ มันงามนะดอก แปลกตา ใบบัวทำไมมันใหญ่ยัง ทำห่อหมกปลานี่ โอ้ ใหญ่อีหลีเด้ใบบัว เป็นบัวใหญ่ปะพี่น้อง ลองคอมเมนต์มาให้ดูหน่อย มันเหมือนบ้านเราไหมครับผม แล้วมันก็มีจุดชมวิวตรงนี้นะ เข้าไปในสระ มีต้นไม้แล้วก็มีโขดเขาทำหิน ข้างๆ นี้ก็เป็นน้ำนะ น้ำที่เราเดินถ่ายรูปได้นะ เดินมาดูบรรยากาศอย่างนี้ครับผม โอ้ สุดยอด สุดยอดพี่น้อง พูดอ่ะ โอ้ ดูดิ มันมีที่เขามีที่ให้เดินอ้อม เวลาเรามาถ่ายรูปอะไรนะ สวยงามครับผม มันก็ได้ประมาณนี้ครับผม นี่ โอ้ บ่าวนิก็จะพยายามเก็บความงามให้ได้เยอะที่สุดที่ประเทศเกาหลีนะ พูดอะ เป็นดอกบัวโป่งใหญ่มากครับผม เอา เราจะไปหาถ่ายจุดอื่นเนี่ยครับ โอ้ วันนี้อากาศไม่ดีครับ แดดไม่ค่อยแรง มันเลยถ่ายไม่ค่อยสวยนะครับผม สุดยอดมะละกักครับผม ไปดูจุดอื่นและก็ไปดูดอกไม้ชนิดอื่นบ้างครับ ดูแต่ดอกบัวอาจจะเบื่อครับผม ส่วนนี้ก็มีเป็นความงามที่ยังพอหลงเหลืออยู่นะ เป็นติดกับทุ่งนานะ เป็นดอกสีชมพูนะครับนี่ ดอกสีชมพูติดกับทุ่งนาสวยๆ ครับผม บ่าวนิเจอเก็บเล็กผสมน้อยความงามที่ประเทศเกาหลีมาให้ชมครับผม โอ้ สวยอยู่ดิ มันยังไม่ร่วงหมดนะครับผม โอ้ อันนี้ก็ยังออกดอกแต่ว่ามันแก่แล้วครับผม มันสีดำเนาะ สีดำแก่แล้วครับผม แต่ก็ยังมีความงามนะ มีความสดชื่นของทุ่งนาเกาหลีด้วยนะครับนี่ โอ้ น่าเสียดายครับ มันแก่แล้ว สีเหลืองสวยนะ สีเหลืองสวยอยู่ ติดกับทุ่งนาครับผม ติดกับทุ่งนาสวยๆ กับบรรยากาศลมพัดวีวี ที่ประเทศเกาหลีไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับผม ก็ยังมีความสวยงามให้เห็นครับผม ถ้ามันร้อนจัดกว่านี้คงจะไม่มีความงามครับผม เราจะเก็บช็อตสวยๆ ไปเรื่อยๆ ครับผม ไปดูจุดอื่นอีกบ้างครับ นี่คือเป็นน้ำตกที่มันไหลลงมาจากภูเขานะครับ น้ำเยอะ โอ้โห สวยงามครับผม เป็นน้ำตกที่ไหลมาลงมาจากภูเขานะครับ ช่วงนี้ฝนตกหนักครับผม น้ำเยอะมากเลย ไป เราจะข้ามฝั่งไปดูดอกไม้สวยๆ กันครับ นี่ พอข้ามฝั่งมาฝั่งนี้ครับผม อู้ ก็ยังไม่ร่วงนะนี่ โอ้ เสียดายต้นจันผาเนาะ ออกดอกหมดแล้วครับ โอ้ นี่ ก็ยังมีความสวย ป๊าด บักพริกเพิ่นคือแดงครับแก บักพริกจนแดงหมดแล้วครับ โอ้โห สวยอยู่นะ สวยอยู่นะพี่น้อง สวยอยู่นะฝั่งนี้ สวยอยู่ นี่คือความงามที่มันยังหลงเหลือครับผม พอมัน เดี๋ยวมันก็ร่วงทิ้งหมด น่าเสียดายเนาะ สวยอยู่ดิพี่น้อง สวยอยู่นะ พี่น้องว่าไหม ก็ยังเป็นความงามที่มันหลงเหลืออยู่นะ โอ้ ฝั่งนี้ก็มีครับผม นี่ แต่นี้ไม่รู้ดอกอะไรนี่ โอ้ ดอกนี้ที่ว่าดอกสะเดาป่าที่พี่น้องคอมเมนต์มาว่าเป็นดอกสะเดาป่าพะนะ สามารถกินได้ครับผม แต่ต้องเอาไปลวก เออ ดูในบ้านเขานะ สวยงามเลยนะ ไม่รู้ว่าดอกอะไร บานสะพรั่งเลย โอ้ ร่มรื่นมากเลย อยู่หน้าบ้านเลย สวยสวยสวย ตรงนี้ก็เป็นดอกสีชมพูนะ ดอกสีชมพูที่บ่าวนิเคยถ่ายแล้วความงาม ไปดูจุดอื่นอีกครับ นี่ก็เป็นดอกไม้ที่เขาปลูกนะ บ้านหลังนี้ดู เอาก้อนหินมาทำเป็นสันกำแพงนะ สวยงามมากเลยครับพี่น้อง ดู เอาหินมาทำเป็นสันกำแพง ดูดอกไม้ ร่มรื่นมากเลยนะ โอ้ ดอกสีชมพู มันก็ออกดอกจนหมดแล้วนะ แต่ก็ยังเหลือความสวย มันร่วงแล้วนะพี่น้อง คือมันร่วงทิ้งหมดแล้วนะ แต่ยังมี โอ้ ร่มรื่นมากเลย อันนี้ก็อาจจะเป็นดอกไม้ป่า โอ้ ดูก้อนหินเขามาเรียงไว้นะ สวยสวย สวยงามมากเลยครับผม ดู ดอกอะไรไม่รู้สิ สวยมากเลยครับผม นี่เป็นดอกไฮเดรนเยียสีชมพูครับผม สวยมากเลย ดอกไฮเดรนเยียสีชมพูครับผม น่าเสียดายมันร่วงทิ้งหมดแล้วนะ สวยมากเลยครับ ดอกไฮเดรนเยียสีชมพู โอ้ มันร่วงทิ้งหมดแล้วพี่น้องเอ้ย ดูดิ สวยสวยสวย มาดูฝั่งนี้ดิ โอ้ ฝั่งนี้ก็สวยนะ โอ้ ฝั่งนี้ก็สวย ฝั่งนี้เป็นดอกไฮเดรนเยียสีม่วงครับผม นี่เป็นดอกไฮเดรนเยียสีม่วง ที่มันสวยไม่แพ้กันนะ มีสีชมพูแจมด้วยนะ นี่ สวยงามประทับใจเลยครับผม สุดยอด สุดยอดครับผม วันนี้ก็เดินทางมาถึงจุดสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะครับพี่น้อง นี่ สวยงามไหมครับพี่น้อง จุดสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะ ที่บ่าวนิพยายามไปเก็บภาพความสวยงามมาให้พี่น้องได้ดูนะ จะว่าดอกอะไรบ้างครับผม พี่น้อง แปลกหูแปลกตา พี่น้องก็สังเกตเอาว่ามีดอกอะไรบ้าง สาดสายตาดูดีๆ ครับผม นี่ อู้ อันนี้ก็เหมือนดอกอะไรบ้านเรา อู้ ดอกไฮเดรนเยียครับผม นี่คือดอกไฮเดรนเยีย สีม่วงครับผม ที่มันยังมีความสวยอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่าดอกอะไรนะ อ๋อ สวยงามมาลักกักเลยครับผม เนาะ อันนี้ก็กำลังจะเป็นดอกเป็นอะไร เหมือนดอกอะไรนี่ แปลกตาดีครับผม บ่าวนิพยายามเก็บความแปลกตามาให้พี่น้องได้ชมนะ นู่น สวยงามอยู่เด้พี่น้อง อ๋อ สวยงาม สวยงาม เอาความสวยงามมาลักกักมาฝากครับผม สำหรับผู้คนที่ยังไม่เคยเห็นดอกไม้แปลกตาที่ประเทศเกาหลีครับผม บ่าวนิก็จะพยายามเก็บความงามมาให้ชมเรื่อยๆ นะครับผม ถ้ามีดอกอะไรโผล่ขึ้นมาสวยๆ งามๆ บ่าวนิจะพยายามไปเก็บความงามให้ชมครับผม จุดนี้เป็นจุดสุดท้ายแล้วครับผม สวยงาม เอาครับผม บ่าวนิก็พาพี่น้องชมความงามที่ประเทศเกาหลี ไม่ว่าจะเป็นดอกบัว ดอกบัวโป้ง หรือว่าดอกบัวใหญ่ที่เรานำไปไหว้พระที่ประเทศเกาหลีครับผม ความสวยงามและความแตกต่างก็อาจจะไม่แพ้ที่เมืองไทยนะครับผม แต่น่าเสียดายครับผม ดอกสีชมพูมันยังไม่บานครับผม ถ้ามีโอกาสบ่าวนิก็จะไปถ่ายดอกสีชมพูและดอกสีขาวให้ชมนะครับผม นี่เป็นทิวทัศน์ที่ประเทศเกาหลีครับผม ส่วนมากก็จะมีแต่ภูเขา บ่าวนิก็พยายามถ่ายทอดความงามที่ประเทศเกาหลี ไม่ว่าจะเป็นดอกมันดอกนี้ที่มันร่วงโรย หรือว่ากำลังเบ่งบานขึ้นในช่วงนี้ บ่าวนิก็จะพยายามเก็บความงามให้ได้เยอะที่สุดนะครับผม ถ้ามีจุดไหนที่สวยๆ หรือว่าดอกไม้ที่มันแปลกหูแปลกตาที่พี่น้องเมืองไทย หรือว่าทั่วโลก หรือว่า FC สปป.ลาวที่ยังไม่เคยเห็นดอกไม้ที่ประเทศเกาหลี ไม่ว่าจะเป็นชนิดนั้นชนิดนี้ บ่าวนิจะพยายามเก็บความงามและความประทับใจมาให้พี่น้องแฟนๆ และ FC ทุกคนได้ชื่นชมความงามที่ประเทศเกาหลีครับผม สำหรับคลิปนี้บ่าวนิก็พาท่องเที่ยวดอกไม้อันแสนสดสวยที่ประเทศเกาหลีอย่างเป็นทางการแล้วครับผม อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย